อโหสิธัมโมอโหสิ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดที่ได้ทำแล้ว ขอจงอโหสิกรรมให้แก่กันและกันด้วยเทอญ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมและนายเวร
ครับ มาเบิ่ง เลขนะครับถ่ายเอาจ่อๆให้เบิ่งนะครับเนาะ
ผู้เป็นเจ้าของแห่งกรรมนายกรรมและนายเวรทั้งหลายอยู่ณที่ใดจงมารับเอาบุญอกุศลพร้อมด้วยอโหสิกรรมให้แก่ผู้ที่ทำบุญในวันนี้ด้วยเถิดจงอโหสิกรรมพุทโธอโหสิธัมโมอโหสิ
นี่นะครับตัวเลขที่วัด ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดที่ได้ทำแล้วขอจงอโหสิกรรมให้แก่กันและกันด้วยเถิด
ครับ ครับผมบรรยากาศนะครับเนาะ
มาทางนี้ก่อนอย่าเพิ่งถอด
คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมและนายเวร
ขอโชคขอลาภ จากวัดปู่ของเฮา
ผู้เป็น